ครับสวัสดีครับมาเจอกันกับสไตล์ธนากรนะครับวันนี้วันตรุษจีนนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับวันนี้เป็นวันไหว้เนาะ วันตรุษจีนก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเลยนะครับผม นะครับก็ เมื่อวานไม่ได้ให้นะครับ ก็ลองดูอีกวันนะครับพอวันนี้นะครับก็เลยเอามาให้พี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้เป็นวันดีนะครับคือตรุษจีนนะครับ ก็ ขอให้ แฟนคลับทุกท่าน โชคดีมีชัยนะครับวันนี้ คงจะ ไม่พลาดนะครับนะ วันไหน ไม่ได้ให้ ก็ออกนะครับวันไหนไม่ได้ให้วันไหนไม่วันไหนวันไหนได้ให้ลงช่องนะครับนะ ก็ ไม่ออกไม่รู้เป็นไรนะครับเนาะ ดวงวาสนาของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ดนะครับนะ วันที่สิบเอ็ด นะครับก็ เป็นวันตรุษจีนเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ สำหรับแฟนคลับ มีแต่ความโชคดีกับร่ำรวยนะครับเนาะ ก็ วันนี้ เรามาเหมือนเดิมครับคือฮานอยหวยรายวันนะครับ มา ให้แฟนคลับ ทุกทุกท่านเลยนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างเรามาดูกันนะครับ ก็มีสี่สองนะครับ สองสามนะครับ สี่ศูนย์นะครับ แปดศูนย์นะครับ เก้าสองนะครับ เก้าสี่นะครับ นี่แหละครับคือ สไตล์ธนากรให้ แฟนคลับทุกท่าน มีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆเลยนะครับในวันนี้นะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับ เด่นสามกับสี่นะครับวิ่งลูดเลยนะครับลูดสาม หรือลูดสี่ก็ได้นะครับนะแล้วแต่แฟนคลับที่ ดูแล้วพิจารณานะครับ เพราะว่า เจ้าของเขาบอกว่าให้รูดสามกับรูดสี่นะครับนี่นะครับคือมีอะไรสไตล์ธนากรก็เอามาแบ่งปันนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมและรับฟัง กับแอป สไตล์ธนากรนะครับผมนะครับแล้วก็ มี แฟนคลับนะครับเคยเอาหวยมาให้ผมนะครับหวยรัฐบาลนะครับเคยเอามาให้ผมนะครับ เลขวิ่งนะครับเข้าครับนะครับแล้ว ก็เอามาให้อีกนะครับ ท่านท่านหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าไม่ให้เอ่ยนามนะครับก็อยากจะมาแบ่งปันเหมือนกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่จะเข้ามารับชมนะครับ หวยรัฐบาลนะครับ จะมี วิ่งนะครับมีอยู่สองตัวนะครับ คือสาม กับแปดนะครับนะหวยรัฐบาลนะครับ ท่านได้ฝากมานะครับว่าอยากจะมาแบ่งปันนะครับเพื่อแฟนคลับทุกๆท่านนะครับนะ ก็เพื่อเป็นแนวทาง ผมไปเป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกๆท่าน มาแบ่งปันสำหรับ แฟนคลับที่ เอา เอาหวยให้นะครับหวยเลขวิ่งนะครับหวยวิ่งนะครับวิ่งมีสามกับแปดนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมก็ลองดูเอาไปจับคู่นะครับไปจับคู่ดูว่า มันจะเข้าตัวไหนนะครับเนาะก็ งวดที่แล้ว ท่านก็ให้มา วิ่งเจ็ดนะครับนะมีวิ่งเจ็ดเข้านะครับเนาะเข้าเข้าอยู่นะครับเนาะก็งวดนี้ ก็ วิ่งดูนะครับ สามกับแปดนะครับเนาะ ก่อนที่จะถึงหวยใหญ่เรามาเล่นหวยรายวันก่อนดีกว่านะครับเนาะ สำหรับพี่น้องชอบหวยรายวันนะครับคือฮานอยนะครับ นะครับ ก็ ถ้ามีหวยลาวผมก็จะหวยลาวให้แต่ไม่มีนะครับเนาะ ได้หวยฮานอยนะครับก็ มีสี่สองนะครับ สองสามนะครับ สี่ศูนย์นะครับ แปดศูนย์นะครับ เก้าสองนะครับ เก้าสี่นะครับ ถ้าจะวิ่งนะครับวิ่งเด่นสามลูดสามเลยนะครับเนาะลูดสามและลูดสี่เลยก็ได้นะครับเนาะ อย่าลืมนะครับก็ กำชับมานะครับเจ้าของหวยกำจำกำชับมาให้วิ่งลูดสาม ลูดสี่เลยนะครับก็หวยฮานอยวันนี้ก็ เมื่อวานนี้เข้าครับเมื่อวานนี้เข้าผมไม่เอาลงแต่เข้าอีกแล้ว วันนี้ จะต้องเข้าเหมือนเมื่อวานนี้นะครับเนาะเวลาออกช่องมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับมันจะมีผิดมีถูกบ้างนะครับเนาะก็อย่าว่ากันนะครับเป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะครับเนาะผมก็เป็นแนวทางให้สำหรับแฟนคลับทุกๆท่าน นะครับผม เหมือนกับเราไม่ทิ้งกันนะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอย่าลืม รูดสามนะครับรูดสี่นะครับนะก็ เด่นตัวเด่นคือตัวเด่นรูดรูดเลยนะครับเนาะก็ ขอให้แฟนคลับโชคดีมีชัย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง <coughs> ด้วยนะครับ ก็ มี อันนี้แหละครับที่ มีแฟนคลับฝากมาท่านหนึ่งนะครับก็นั่นแหละครับคือหัวใหญ่นะครับหัวใหญ่ก็วิ่งนะครับ วิ่งนะครับเลขวิ่งมีอยู่สาม กับแปดนะครับเนาะสามกับแปดคือตัวเดียวกันอยู่แล้วใช่ไหมครับสามกับแปดท่านชอบตัวไหนก็เอาไปจับคู่เอาเลยนะครับจับคู่เอาเลย นะครับผมนะครับก็เหมือนกับฮานอยแหละครับวิ่งลูดสามลูดสี่แล้วก็โอเคจับคู่กันเลยนะครับก็ ทุกอย่าง ก็เป็นไปตามนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับผม นะครับก็ได้มายังไงสไตล์ธนากรก็มาแบ่งปันแบบมาแบ่งปันแฟนคลับทุกทุกท่านเลยนะครับก็ อย่าลืมนะครับก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับ วันนี้นะครับฮานอยก็มี หกชุดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วัน พฤหัสนะครับวันพฤหัสวันที่สิบเอ็ดนะครับผมก็ กุมภาหกสี่นะครับก็เดี๋ยวผมก่อนที่ผมจะปิดคลิปผมก็จะขอบอกอีกทีนึงว่ามีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับฮานอยนะครับมีสี่สองนะครับ สองสามนะครับ สี่ศูนย์นะครับ แปดศูนย์นะครับ เก้าสองนะครับ เก้าสี่นะครับนี่แหละครับคือฮานอยหกคู่เหมือนเดิมสำหรับสไตล์ธนากรนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับขอให้มีโชคมีชัยขอให้เงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามา ในกระเป๋าของท่านเยอะๆอย่าได้ขาด มือทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้สไตล์ธนากรก็ขอกล่าวขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ